ผม ฝนก็ตกมาพี่น้องเนาะ ฟ้าฝนตกตลาด ยามมื้อเช้าครับ ตกเนาะพี่น้องเนาะ ที่ตลาดครับผม ตลาดเช้านะครับพี่น้องกลับกันเลยเนาะครับเพราะว่าซื้อแล้วแหล้วพี่น้องเพราะได้ยังไง ได้ปลาตั้งโกครับข้าวเหนียว ไก่ย่างครับแล้วก็น้ำเต้าหู้สองถุงนะของกามาแล้วครับผมของสดเนาะ ของปลาของหยังมา อ่า อันนี้จะเป็นปลาทับทิมกวางครับ ปลาทับทิมกวาง ปลานิ่นเนาะพี่น้องเนาะกบน้ำ ก็อันนี้จะมีปลาบึกครับโอ้โห ปลาบึกใหญ่ นี่คือปลาบึกใหญ่ครับ โอ้ย ประมาณสิบโลครับพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับทั่วดินแดนไทยลาวนะครับเนาะ ว่าสิไปตลาดครับพี่น้องครับโอ้โห ฝนก็ดันมาตกเนาะ ลำบากเลยบัดนี้ นี่ครับ ฝนตกครับพี่น้องครับกำลังเริ่มมาตกเนาะ เป็นไงตอนนี้ ถ้าว่าฝนตกก็สิเงียบแน่เลยครับ อ่าเดี๋ยวก็สิ ฝ่าฝนครับฝ่าฝนไปซื้อของเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อของยามมื้อเช้าครับไปเบิ่งนำกันครับว่า เดี๋ยวสิถ่ายคร่าวๆให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เพราะว่า <coughs> ฝนก็เริ่มตกแห้งแล้วแต่ว่าเราสิฟ้าวไปนะครับพี่น้องเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปนำกันครับฝนตกเสยพี่น้องเอ้ย
เองเราผมถามว่า
เราว่าจะไปซื้อของได้มาจอดพักรถอยู่ร้านค้าครับ
เราตอนเช้าเราไปกินข้าว
น่าสิตกโดนอยู่พี่น้องครับฟ้าครึ้มคักอีหลีครับ
แว่มา เรียน ไปทิ้งบอกมัน ร้อน เราก็ยังบอก
มานั่งถ่ายอยู่ร้านค้าแป๊บนึงครับถ้าฝน ซาๆเดี๋ยวเราจั่งสิไปหาซื้อของที่ตลาดแต่ว่าตลาดบ่แม่นเพิ่นเลิกแล้วบ่ครับ ร้านค้าครับมีของหลายของขายเนาะอยู่ในสี่แยก ครับผม ฝนน่า
นะแค่ในฟ้ามันทางไม่เพียง
ฝนน่าสิตกโดนอยู่ครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิตกเบิดมื้อบ่เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ ฝากติดตามเบิ่งครับผม นี่ครับนั่งกินเอ็มร้อยถ่า
ผมไปกันไหมนะ
ผม ฝนก็ตกมาพี่น้องเนาะ ฟ้าฝนตกตลาด ยามมื้อเช้าครับ ไปเลยครับผม โอ้ยฝนก็ได้เนาะจะแม่นตกพี่น้องเลย ไปครับไปเบิ่งที่ตลาดครับ ตกเนาะพี่น้องเนาะ ที่ตลาดครับผม ตลาดเช้านะครับพี่น้องเนาะ เอาเต้าหู้สองถุงครับ อ่าใส่เครื่องครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นร้านเต้าหู้พี่น้องเนาะ ร้านขายของเพิ่น ฝนก็เริ่มปล่อยๆแล้วครับ ใช่ครับใส่เครื่องครับ นี่ก็ร้านเต้าหู้ร้านประจำครับ ฝนก็ เริ่มเช้าเลยเลยครับฝนก็ได้ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็ขายกันเลย เดี๋ยวมื้อนี้เฮาซื้อ อ่าข้าวเหนียวไปกินกับแกงหน่อไม้ครับ หมกหน่อไม้นะพี่น้องเนาะ อ่าโอเคครับกลับกันเลยเนาะครับเพราะว่าซื้อแล้วแล้วพี่น้องเพราะได้ยังไง ได้ปลาตั้งโกครับข้าวเหนียว ไก่ย่างครับแล้วก็น้ำเต้าหู้สองถุงนะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม หกโมงกว่าครับหกโมงครึ่ง พวกเพื่อนก็มาขายสิ่งขายของกันครับผม อ่าโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวไป กลับบ้านนำกันครับเพราะว่าสิไปเปิดร้านนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> เปียกหมดจอดเลย มามาที่แรกก็บ่ได้ตกแห้งเนาะพี่น้อง ก็เลย ไปร้านค้าไปแลกเงินให้ค่าไก่เพิ่น ก็เลย ตกคุณวันวันวันลงเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผมไปนำกันนั่นแหละครับผมนี่คือร้านเนาะครับพี่น้องเนาะ ฮอดแล้วครับกำลังฮอด ฝนตก ฟังน่ะตกแห้งครับฝนฟังน่ะตกแห้งแต่ว่าฟังนี่บ่ทันฮอดอยู่ครับพี่น้องครับ
แต่มันจะทันกิน
อ่ะโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังสิมาเบิ่ง
นางน้อยก็หันมาถามความ
ในร้านกันครับเปิดร้านกันจักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ คือสิ่งซื้อของมาแล้วครับผมก็สิมาเตรียมของในร้านนะครับเนาะ
จริตคนหลายหมู่บ้านหลายตำบล
เพราะว่ามื้อนี้ต้องเฮ็ดแนวกินแต่ว่า
มีหลายครั้งที่นายจันดีกับพวกข้ามเขตไปลักขโมยวัวควายที่อำเภอ
แนวกินก็เฮ็ดอีกคลิปนึงนะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนำครับ มื้อนี้สิเฮ็ดแนวกินบ้านเฮาครับผม
และก็ใจกล้าที่จะเข้ารถบรรทุกขนวัวควายไปขายในกลางวันแสก
ว่าจะเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องฝากกดติดตามเบิ่งคลิปนำเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวมาเบิ่งหลายๆอ่ามาเบิ่ง
การประพฤติตัวเป็นโจรขโมยวัวควายของนายจันดี
สิ่งของที่เฮาจะเฮ็ดครับมื้อนี้
ใช่ว่าจะเป็นความลับ
ก็เป็นสิ่งเก่าๆหั่นแหละพี่น้องที่ผมเคยเฮ็ดแต่ละมื้อนั่นแหละครับ
บ้านใกล้เคียงก็พอจะรู้รู้เหมือนกันว่านายจันดีเป็น
มื้อนี้ของก็เบิดซุอย่างซุแนวเลยครับว่านนี่ขายของเบิดเนาะครับเนาะ
ควาย
พวกของป่าของหยังก็เกลี้ยงถังเลย
แต่ไม่มีหลักฐานเอาผิดเขาได้และการที่จะชี้หน้าปรักปรำว่านายจันดีประพฤติชั่วก็ไม่มีใครกล้า
เดี๋ยวสายๆเพิ่นก็สิมาส่งเนาะครับเนาะ มีกวางหมูป่า อ่ะ
เนื่องจากกลัวเกรงความเป็นนักเลงของเขา
กบปลาไหลนะครับเนาะ
นายจันดีก็เลยอยู่รอดปลอดภัย
หลายอย่างอยู่ครับ ฝนก็ตกเปียกเบิดพี่น้องครับนี่
จิตใจหยาบกระด้างดุร้ายและก็พอใจต่อการประพฤติชั่วในการเป็นโจร้และขโมยวัวควาย
เปียกเบิดเลยร้านเฮา โอ ยเนาะ
นายจันดียังชอบดื่มสุราเป็นอาจินเพียงแต่เวลาเมาไม้ไม่อาละวาดอันธพาลให้คนอื่นนายจันดีก็มาร่วมสร้างอย่างไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยเลย
เปียก แสบๆเลยไปซื้อของมื้อเช้านี่ก็ลำบากครับ ผมก็จะมาหาเตรียมของนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่า
วันโกนวันพระนายจันดีก็จะอาราธนาธรรมกศีลที่วัด
ซื้อสิ่งซื้อของมาแล้วก็มาหาเตรียมของนะครับเนาะ อาจสิ
แล้วก็ฝึกหัดเจริญกรรมฐานอย่างจริงจัง
บ่เป็นตาเบิ่งปานใดพี่น้องครับแต่ว่าเราก็สิเฮ็ดเต็มที่นะครับเนาะพี่น้องครับ
ทราบแล้วว่านายจันดียากเป็นผู้ประกอบกรรมดีอย่างมากยกย่อง
โอเคครับ
แต่คงจะเป็นเพราะผลแห่งกรรมชั่วนี่ที่นายจันดีก่อเอาไว้มากมายนัก
ผมขอให้อ่า เตรียมของจักบาทนะพี่น้องเนาะเพราะว่าของเกลี้ยงเลยครับ
ผลแห่งอกุศลกรรมที่ทำให้นายจันดีพบจุดจบของชีวิตในสภาพสยดสยองอย่างยิ่ง
ย่านมื้อนี้ย่าน ลูกค้าหลาย แต่วันอังคารนะพี่น้องมันก็สิบ่ปานใดดอกครับ
คืนวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ฝนก็ตกมาตั้งแต่เช้าๆ
นายจันดีซึ่งออกมานอนตรงระเบียงหน้าบ้านเกิดนอนไม่หลับกระสับกระส่าย
ตื่นมาก็ตกเลย
ตราบจนเวลาล่วงเลยไปถึงเที่ยงคืนก็มีเพื่อนเก่าจำนวนหกคน ซึ่งเคยร่วมขบวนโจรปล้นวัวควายมาหาถึงบ้าน
อยู่ตลาดกับของ ขายของเงียบเลยเขาเจ้าก็ได้
บอกกับนายจันดีว่าพวกตนขโมยควายจากหมู่บ้านอื่นมาฆ่าเอาเนื้อที่หนองตาลาว ชวนให้นายจันดีไปกินหลังเลิกงาน
กำลังสิเตรียมของต้มยำครับพี่น้องครับ
เขาจะแบ่งเนื้อสดให้
เตรียมของต้มยำแล้วก็จะมีต้มยำมีอ่า
ให้นายจันดีเอากลับมาบ้านด้วยนายจันดีไม่คิดระแวงอะไรก็ยินดีไปไปกับเพื่อนโดยไม่บอกให้ภรรยารู้
ผัดเผ็ดล่ะพี่น้องครับหลักๆเลย ผู้ใดมาก็ต้องสั่งครับผม
แต่นางเสือผู้เป็นภรรยาซึ่งนอนอยู่ไม่ไกลนักบังเอิญตื่นขึ้นมาได้ยินนายจันดีกับเพื่อนพูดคุยกัน
เพราะว่าของกินของอยากร้านเฮาก็กินแบบบ้านๆครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็มี เห็ดออกพี่น้องครับเดี๋ยวจักมื้อผมสิหาเห็ดมา
แล้วก็รับรู้ว่านายจันดีจะไปไหนแต่ไม่ได้พูดห้ามปราม
แกงให้พี่น้องกินสู่พี่น้องกินนำกันเนาะครับเนาะ
เมื่อนายจันดีลงเรือนไปแล้วจึงนอนหลับต่อ
เพราะว่ามันมีเห็ดอ่าพวก
ประมาณตีหนึ่งนางเสือลืมตาตื่นมองไปที่บันไดเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของคนนอนอยู่บนพื้นระเบียง
เห็ดเพาะครับเห็ดเผิ่งก็มีครับ เห็ดเผิ่งบ้านเฮาครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปถ่ายเบิ่ง
ตรงที่นายจันดีชอบมานอนเล่นก็คิดว่านายจันดีกลับมานอนก็เลยได้หลับต่อ
เพราะว่า ร้านเพิ่นขายก็ รู้จักกันอยู่เนาะครับเนาะ
เช้าวันรุ่งขึ้น
เดี๋ยวผมจะไปหาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ
นางเสือตื่นขึ้นมาปรากฏว่าไม่เห็นนายจันดีอยู่บนบ้าน ตรงที่เห็นนอนเมื่อคืน
เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเฮ็ดแนวกินครับพี่น้องครับสู่พี่น้องกินนำกันเนาะครับเนาะอาจสิบ่
ตอนเด็กนะซึ่งคิดว่าเป็นนายจันดีตรงนั้นก็ว่างเปล่า ขณะนั้นนางเสือก็คิดว่าสามีอาจจะลงบ้านไปที่ไหนสักแห่ง
แนวกินก็อาจสิบ่หรูหราครับแต่ว่า เต็มอิ่มไปด้วยความ
กระทั่งสายแล้วก็ยังไม่เห็นหน้านายจันดีก็เลยออกตามหาทั่วหมู่บ้านแต่ก็ไม่พบ
อ่าที่ว่าเฮา เฮ็ดด้วยใจนะครับพี่น้องเนาะ แนวกินแนวอยากบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
แม้กระนั้นนางเสือก็ยังไม่วิตกกังวลเท่าไหร่คิดเอาเองว่านายจันดีอาจจะไปกับเพื่อนๆที่มาหาเมื่อคืนนี้
อาจสิบ่หรูหราคือพิซซ่าครับ แต่ว่า ถ้าว่าคนเขาไปกินคนอีสานอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าก่อนที่นายจันดี
ถ้ากินนี่ก็คือสิแซ่บกว่าพิซซ่าครับ
จะดับตัวตายนายจันดีก็มักจะประพฤติเช่นนี้เสมอคือออกไปตามสายน้ำสายป่าเพื่อไปตามหลายวัน เวลาผ่านไปจนถึงหลวงพ่อรอดเจ้าอาวาสวัดท่าเขียวกล่าวขึ้น เวลานั้นท่านมีกิจธุระไปพักอยู่ที่วัดแสนโสสิงหาได้มาหานางเสือถึงบ้าน่
เดี๋ยวมื้อนี้ สิเฮ็ดแนวกินแซ บๆให้ตาหนุ่ยเฮ็ดแนวกินแซ่บๆให้พี่น้องกินเนาะครับเนาะ
ถามหานายจันดีนางเสือก็บอกว่า เมื่อคืนนี้มีเพื่อนหกคนมาหาแล้วก็ชวนกันไปที่ไหนก็ไม่รู้ป่านนี้ยังไม่กลับ
เบิ่งครับผม ว่าเราสิเฮ็ดหยังให้กินครับ
หลวงพ่อรอดก็แสดงความวิตกกังวล กล่าวว่านายจันดีคงจะประสบเหตุการณ์ร้ายแรงถึงชีวิตแน่ เพราะเมื่อคืนนี้ขณะที่ท่านนั่งสมาธิวิญญาณนายจันดีไปหาขอร้องให้ท่านมาที่บ้านตนและบอกว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น ท่านจึงรีบมาพบจากนั้นท่านก็ได้บอกให้นางเสือไปขอแรงชาวบ้านช่วยกันออกตามหานายจันดี เช้าวันรุ่งขึ้นนางเขือได้ไปขอร้องชาวบ้านออกค้นหาไปรอบๆหมู่บ้าน แต่ก็ไม่พบเห็นร่องรอยของนายจันดีแต่อย่างใด
อ่าโอเคนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผม
นางเขือและลูกๆก็ได้แต่วิตกกังวลด้วยความห่วงใย
อ่าเดี๋ยวผมเตรียมของเตรียมสิ่งเตรียมของจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผม
เวลาผ่านไปสักพักก็
ต้องเตรียมของก่อนนะครับเนาะย่านย่านบ่ย่านบ่ทันนี่ครับคันสินั่งเว้ากับพี่น้องก็
ที่
คือสิโดนครับ <laughs> อ่าโอเคนะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับที่ให้ความติดตามรับชม
เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่านายจันดีเสียชีวิตก็มาทำการชันสูตรพลิกศพ
หาเบิ่งคลิปต่อๆไปของผมเนี่ยเด้อครับเด้อ
ศพที่
ว่ามื้อนี้จะเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องเป็นเมนูใดนะครับเนาะ
แน่ ที่ศีรษะมีผ้าถุงหลักฐานทางจิตใจ
ของกามาแล้วครับผมของสดเนาะ
คืนนายอุทัยผู้เป็นพ่อของเด็กชายเอกฤทธิ์ไปเที่ยวงานบุญที่วัดสองป่า
ของปลาของหยังมา อุ๊บอ่า อันนี้จะเป็นปลาทับทิมกวางครับ
ขณะนั้นเด็กมีอายุได้สี่ขวบ
ปลาทับทิมกวาง
ระหว่างที่เด็กชายเอกฤทธิ์นั่งอยู่กับพ่อมีชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินผ่านมา
ปลานิ่นเนาะพี่น้องเนาะกบน้ำ
เด็กเห็นชายคนนั้นก็แสดงอาการหวาดกลัวและวิ่งไปต่อ
ก็อันนี้จะมีปลาบึกครับโอ้โห ปลาบึกใหญ่
พ่อถามว่าทำอะไรพ่ออะไร เด็กตอบว่า
นี่คือปลาบึกใหญ่ครับ
ผู้ชายคนนี้แหละคือเพื่อนเจ้าหนึ่งในหกคนที่รุมกัน
โอ้ย ประมาณสิบโลครับพี่น้องครับ
เป็นนายจันดีรู้สึกตัว
เพราะว่าเขาใส่ก็มีแต่ใส่
เขาออก
รุ่นนี้ครับ
บ้าน
อันนี้ก็เป็นปลา กดทั่งครับพี่น้อง นี่เป็นปลากดทั่งครับ ปลากดทั่งกับตัวบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับพี่น้องประมาณตัวละโลครับ ครับปลากดทั่ง ปลากดทั่งโลละสองร้อยกว่าบาทครับปลากดทั่งก็ได้ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมหา เคลียร์ของสดก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ของกำลังมาฮอดครับพี่น้องเพราะว่าของเฮาสิสั่งคู่มื้อแล้วครับ ช่วงนี้ก็มาฮอดพอดีแล้วครับแปดเก้าโมง โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต เคลียร์ของสดก่อนนะครับเนาะ